BT Premium Auto Xenon สวัสดีครับ วันนี้มาส่งงานนะครับ คันนี้เป็น Toyota Vigo นะครับ ลูกค้าได้เข้ามาทำการปรับเปลี่ยน upgradeไฟหน้าเป็น projector Bi-VOX 8.1 นะครับ พร้อม bollard Quick Start 45 วัตต์ วงแหวน BM Style นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้ารถกัน ไฟหรี่ครับ นี่ครับวงแหวน BM Style นะครับ ไฟต่ำครับ ไฟต่ำครับ แสงเข้มๆ cut off คมๆนะครับ สูงครับ ครับ Bi-VOX ของทางร้านเป็นสูงต่ำในตัวอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้ารถกัน สูงครับ ปล่อยครับ ดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ครับผม สนใจติดตั้งงานดีๆเนียนๆนะครับ ติดต่อได้ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ทุกสาขานะครับ ให้บริหารงานโดยทีมงานช่างหมีครับ ขอบคุณครับ